ของกินเยอะนะฮะ แต่ว่ารถเขาเยอะเหมือนกันคุณกีตาร์
ดูแลทั้งรถทั้งคนก็ดูแล
ใช่ผมอยากให้ dealer รถยนต์มือสองทุกที่มีมากนะคือเรื่องของสปารถเนี่ยนะฮะเลยนะฮะว่าที่เนี่ยเขามีทุกอย่างนอกจากคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ยังมีในส่วนของสปาด้วยนะครับผมที่เขาวางจำหน่ายอยู่เนี่ยฮะมีทั้งรถญี่ปุ่นรถบ้านนะคุณกีตาร์รถ eco car แล้วก็มีทั้งรถ luxury ด้วยดูรถออนไลน์ส่งรถถึงบ้านไม่ต้องมาศูนย์เลย
ต้องต่างจังหวัดก็ส่งให้ได้นะครับ
อ๋อ
ส่งทุกที่นะขอให้ซื้อส่งได้หมดครับ
กินอะไรดีนะคุณบูม
มันมีเยอะอยู่
เฮ้ย ชากาแฟ นี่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 
เขามีข้าวขายด้วยนะเนี่ยมีไก่เทริยากิมีข้าวญี่ปุ่นของกินเยอะนะฮะแต่ว่ารถเขาเยอะเหมือนกันคุณกีตาร์
เฮ้ยจริงเหรอ นี่ เอออยู่ที่ไหนคุณบูม
ตอนนี้นะครับผมอ้าวสวัสดีกันก่อนเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรูปแบบบริการทุกคนนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ one2car Variety ในช่วงของตะลุยตลาดรถไปกับ one2car ตรงเนี้ยเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะฮะว่าเขามี dealer รถมือสองใหญ่ขนาดเนี้ย
วันทู ยังไง ใหญ่มากแล้วก็ของแบบครบครันจริงๆแล้ว
มีสปาด้วย
ตรงนู้นเดินไปนิดนึง
ไม่ใช่นวดสปานะ
สปาเดี๋ยวฉันไปนวดสปาได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละสปาสปารถแบบเคลือบแก้วขัดเคลือบสีทำฟอืกหนังเบาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ ม เอาเป็นว่าดูแลทั้งรถทั้งคนก็ดูแลให้ด้วย
ใช่ถูกต้องนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ Trusty ไม่คิดว่าเข้ามาข้างในแล้วเขาจะครบครันขนาดนี้นะครับ
ไปชมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ
รอบๆครับผมมา นี่ให้กล้องแพนไปดูหน่อยตรงเนี้ย คือส่วนผมอยากให้ dealer รถยนต์มือสองทุกที่มีมากนะคือเรื่องของสปารถเนี่ยนะฮะมีทั้งเคลือบแก้วมีทั้งล้างสีดูดฝุ่นทำสปารถนะฮะทุกอย่างเลย บอกเลยว่าคือมันกลายเป็นว่าครบครันอ่ะอ๋อมาไปซะหลายที่เลยเอาเป็นว่าตรงนี้บอกให้รู้ไว้เฉยนะฮะว่าที่เนี่ยเขามีทุกอย่างนอกจากคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ยังมีในส่วนของสปาด้วยนะครับผม นะฮะที่นี่นี่ออกแนวแบบวัยรุ่นเล็กๆแต่ว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะเพราะผมเข้ามาเท่าที่ดูจำนวนรถที่เขาวางอยู่ที่เขาวางจำหน่ายอยู่เนี่ยฮะมีทั้งรถญี่ปุ่นรถบ้านนะคุณกีตาร์รถ eco car แล้วก็มีทั้งรถ luxury ด้วย
พบกับหนุ่มรูปหล่อสองหนุ่มดีกว่า
จัดไป เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าถิ่นกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัวแทนของ Trusty ในวันนี้ที่จะเข้าไลฟ์กับเรานะครับผมนี่สอง
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมเดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงครับพี่
บสวัสดีครับ ครับผมเอกนิตเกิดมงคลนะครับหรือที่รู้จักกันว่าเอกทัสตี้นะครับผมแล้วก็ผมมากับทีมงานมืออาชีพของผมครับ
สวัสดีครับผมเม่นชัชวานจันดอนครับหรือว่าเม่นทัสซี่นั่นเอง
เอกกับพี่แม่น
พี่เอกกับพี่เม่นนะสระเอเหมือนกันระวังสับสนนะคุณกีตาร์นะ
ครับผม <laughs>
พี่เอกกับพี่เม่นถามก่อนเลยครับพี่ที่นี่ Trusty นี่ผมวิ่งเส้นนี้บ่อยนะแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตที่เปิดมานานยังครับ
ปีนี้ขึ้นปีที่ 9 ครับ
ปีที่9
ธุรกิจรถมือสองของทัสตี้นะครับเจริญเติบโตทุกปีเลยครับผมจนวันนี้เรามีรถนะครับทั้งหมด
ครับผม
120 คัน ทั้งสองสาขานะครับ เรามีสาขาที่โคราชด้วย
อ๋อมีโคราชด้วย
ใช่ครับผมครับ
สักนิดนึงอยู่ตรงไหนของโคราชพี่
อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลครับ
ใกล้เซ็นทรัลโคราชเลย
ใช่ครับผมครับ
เดี๋ยววันหลังกีตาร์เราไปเที่ยวบ่อยอีสานเดี๋ยวแวะไปดูหน่อย
ครับผมแวะได้ครับ
ขอถามหน่อยฮะที่โคราชมีคาเฟ่อย่างนี้ไหมฮะ
ยังไม่มีครับอันนั้นจะเป็นแบบว่าเต็นท์รถแบบเต็มรูปแบบ
อ๋อ โอ้กินฟรีเลย
ครับผมครับ
เสียดายจะแวะไปกินฟรีหน่อย ขับรถไกลๆแวะกินฟรีที่ทรัสตี้
ครับผม
แล้วที่นี่ตั้งอยู่ถนนอะไรยังไงจ๊ะ
ที่นี่อยู่ถนนเสรีไทยครับ หรือว่าบางคนอาจจะรู้จักในชื่อว่าสุขาภิบาล2
ครับ
ครับผมครับ อยู่ใกล้กับปากซอยเสรีไทย 71 นะครับผม ปากซอยเนี่ยสังเกตง่ายถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ จะมีป้ายแมนชั่นใหญ่ๆเลยเขียนว่าแคทเธอรีนแมนชั่นนะครับผมสังเกตง่ายครับ ตรงข้ามกับบริษัทมนตรีทรานสปอร์ต
ครับผมมาง่ายนะฮะผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงปากซอย71เนี่ยเขาก็มีสะพานลอยอยู่แล้วนะฮะเลยมาปุ๊บก็เลี้ยวเข้าได้เลย
ครับผม ครับผม ได้
การเดินทางง่ายนะครับผม
ถ้าบางท่านเห็นแล้วเอ๊ะอยากเข้ามาชมรถแต่ว่ามาไม่ถูกเนี่ยมีช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นไหมคะ
คือตอนนี้เรามีบริการนะครับที่ปรึกษาการขายของเราเนี่ยยินดีบริการวิดีโอคอลให้ดูทุกจุดจนลูกค้าพอใจครับก่อนตัดสินใจซื้อกับเราครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วิดีโอคอลได้
แล้วมีช่องทางติดต่อไหมฮะ LINE แอดเอ่ย
จะมีในส่วนของ Line แอดก็ตามครับเว็บเพจของเราก็ตาม Facebook เรามีหมดครับทุกช่องทางกัน
ครับ ฝากไว้สักนิดนึงได้ไหมฮะเผื่อบางคนรอจดอยู่
ได้ครับผม ครับผม เว็บไซต์ของเรานะครับจะเป็นเว็บไซต์ Trusty Auto Trade นะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับขึ้นได้เลยขึ้นทั้งแผนที่และขึ้นทั้งเว็บไซต์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube ครับพิมพ์ Trusty Auto Trade นะครับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ
ครับ
สามารถดูคลิปรีวิวรถหลากหลายคันตอนนี้เรามีคลิปอยู่ประมาณเกือบ100 คันแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อ
ครับผมครับติดตามได้นะครับมีลูกค้าหลายคนที่แบบว่าตัดสินใจซื้อจากช่องทาง YouTube เยอะเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับผมอีกอันหนึงก็จะเป็นFacebook ครับ Facebook ก็ Trusty Auto Trade ครับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ ครับผม
ก็ในส่วนอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือของ one2car
อัน
จ้า
สุดยอด
นี้ลืมไม่ได้เลย
อันนี้จะครบเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็จะเจอเม่นที่เป็นคนดูแลอยู่
เย
ครับผมนะฮะ
้นะคะสามารถ
ครับ
ทุกรูปทุกคลิป
ติดตามได้ค่ะ
ครับ
ทุกรูปทุกคลิปมาดูคาเรามีหมดกีตาร์
แต่นี้ต้องพูดถึงนิดนึงนะครับนอกจากทีมงานมืออาชีพของเราแล้วเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
one2car เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลยที่ทำให้ยอดขายของเราเจริญเติบโตขึ้นทุกปีครับ
ครับโควิดที่ผ่านมาพี่เรื่องเทรนด์การซื้อรถหรือว่าเทรนด์การเข้ามาจองเข้ามาดูรถของลูกค้าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนจากสมัยก่อนก่อนที่จะไม่มีโควิด
ก็คือเปลี่ยนไปค่อนข้างมากครับสมัยก่อนก็เป็นลูกค้าเขาเรียก walk in เข้ามาดูซะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ครับแต่ว่าในช่วงระยะช่วงโควิดมาเนี่ยลูกค้าเน้นสื่อออนไลน์มากกว่าลูกค้าหลายรายที่ให้ทางพนักงานขายของเราเนี่ยวิดีโอคอล
อ่า
ก่อนที่จะตัดสินใจ
ทำได้หมดเลยวิดีโอคอลทำได้หมด
ซื้อ ทำได้หมดครับครับผม และที่สำคัญนะครับ
อ่ะถอดซิถอด
เอ้ยไม่ใช่
พรมดูซิดูใต้พรมซิมีรอยน้ำท่วมหรือเปล่า
<laughs> คนละคลิปครับคนละคลิปกันอ๋อ โอเค ครับผม
มีสาวๆโทรมาวิดีโอคอลกับพี่เอกเยอะไหมคะ
<laughs>
ส่วนใหญ่เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งครับผมให้น้องเม่นครับส่วนใหญ่
เมียดูอยู่รีบโยนเลย
โยนก่อนครับโยนครับ
และในส่วนของการในการคอรถดูนะครับ แล้วก็เราก็ยัง สามารถสไลด์รถให้ถึงบ้านท่านด้วยนะถ้ารถ
อ๋อส่ง
นะครับตรง
ดูรถออนไลน์ส่งรถถึงบ้านไม่ต้องมาศูนย์เลย
ถูกต้องต่างจังหวัดก็ส่งให้ได้นะ
ต้องมาเลย
อ๋อ
ครับนะฮะแล้วในตอนนี้โควิดเริ่มซาแล้วนะครับ เราก็ทำการถ้าไม่สะดวกมานะครับ
ค่ะ
หรือว่ากลัวจริงๆนะ เราก็สามารถเอารถไปให้ดูถึงหน้าบ้านได้
ถึงบ้านได้เลย
อ๋อแต่ถ้าไม่เอาไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ
ก็กลับหน้าแห้วๆนิดนึง
้
ไม่เป็นไรหรอกเขา
ธรรมชาติ
ทางฝั่งศูนย์เขาก็ต้องดูแล้วประมาณนึงแล้วแหละว่าลูกค้าสนใจ
ถูกต้อง
สนใจ
จริงๆ
ครับ
ส่วนมาก
ก็ถึงเอารถไปให้
ผมครับ
95% จะจบซะ
ดู
ครับ
ส่วนใหญ่
ค่ะพร้อมจบท่านใดสนใจก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจแล้วกันนะคะก็เอาเป็นว่าในช่วงโควิดเนาะใครอยากดูรถออนไลน์หรืออยากเข้ามาชมก็สามารถเข้ามาได้เลยสุดท้ายเดี๋ยวให้พูดถึงแฟนๆนิดนึงว่าใครอยากมาชมรถมาทางไหนติดต่อได้ยังไงบ้างจัดไปค่ะ
อ๋อ
ติดตามเรานะครับทางช่องทางออนไลน์ทั่วไปนะครับก็คือในส่วนของเว็บไซต์ก็ตาม YouTube ก็ตามแล้วก็ Facebook นะครับผม
ครับผม
Trusty Auto Trade ครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เรายังมีสาขาที่2นะครับอยู่ที่โคราชพิมพ์
ครับผม
Trusty Auto Trade เหมือนกันครับเป็นภาษาไทย
ครับผม
ครับผมครับสามารถติดตามได้ครับผมแล้วก็สามารถดูเบอร์โทรศัพท์ของพนักงานขายพึงพอใจกับใครซื้อกับใครดูตามเบอร์ในเว็บไซต์เราได้เลยครับผม
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเรายินดีบริการส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับเรา
มีโปรโมชั่นดีๆอะไรอีกบ้างฮะ
ใช่ครับผมก็คือ อย่างที่น้องเม่นแจ้งมานะครับก็คือในส่วนของตัวบริการเคลือบแก้วสไลด์ส่งฟรี
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของการพ่นกันสนิมนะครับก่อนส่งมอบนะครับบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินครับแล้วก็รับการเครื่องเกียร์จาก
ครับผม ครับผม
Trusty Auto Trade ครับ
นะฮะก็เรียกว่าจัดเต็มกันไปเลยนะฮะจะบอกว่ารถที่มีตอนนี้เนี่ยมีครอบคลุมทุก
ครับผม
segment เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมจริงๆเรามีพวกซุปเปอร์คาร์เลยนะแต่ทีนี้รอส่งมอบกันอยู่ครับผมครับมีหลายคันครับ
อ๋อ อ๋อ
Lamborghini เราก็มี
ครับ
ยังไง
ครับผม
ผม
ก็เข้าไปดูในเพจก็ได้นะคะคุณลูกค้าทุกท่านเนาะ
จริงๆไล่แต่
ครับผม
D segment ขึ้นไปเลยนะมีหมดเลยอ่ะโอ้นะครับผม
ครับผมครับ ตั้งแต่กระบะช่วงยาวเลยดีกว่า
อ๋อ ปิกอัพยังมีด้วย
ตั้งแต่กระบะช่วงยาวเรามีหมดครับจนถึงซุปเปอร์
ครับผม
ไปส่งกระบะได้ไหม
คาร์
ได้หมดนะผมไป
ส่งทุก segment เหมือนกัน
ส่งทุกที่นะขอให้ซื้อส่งได้หมดครับ
ขอให้ซื้อส่งหมดนะฮะเหลืออ่ย่างเดียวฮะไม่มีรถถังนะนอกนั้นนี่
ใช
<laughs> มีหมดทุกรถนะฮะผม
มีหมดมีหมดนะฮะ
นะฮะใครที่สนใจนะอยากจะดูรถสภาพดีๆนะครับผมแล้วก็บรรยากาศการขายแบบเป็นกันเองอย่างนี้นะฮะผมแนะนำนะฮะว่าที่ Trusty Auto Trade นะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่มีรถอยู่แล้วอยากจะมาขายที่นี่ก็ผมเชื่อว่าน่าจะรับซื้อเหมือนกันเนาะ
นี่ครับ
ครับผมครับ
นะครับผมนะหรือถ้าอยากเอามา service มีเคลือบแก้วมีสปา car care ทางด้านนู้นมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยซื้อรถนี่แบบว่าเขาเรียกว่ามาแบบชิวๆพาคุณภรรยามานั่งรอในคาเฟ่ได้เลยคุณสามีลงมาดูรถนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมเดี๋ยวทางพี่เมนพี่เอกพาชมรถนะฮะและทีมงานเซลล์อีกหลายท่านเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากนะครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าแล้วกันนะคะ
เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ